นะครับตอนนี้อยู่หาดทรายขาวนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะมาดูมาดูใต้ทะเล
อืมดูน้ำทะเลครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่แมคโดนัลล์นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวแมคโดนัลล์นะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Hyam Beach หรือว่า ไม่แน่ใจว่าไปเจวิสเบย์หรือว่า Hyam Beach วันนี้เราไปนอนหนึ่งคืนนะฮะกับที่นั่นแล้วก็ มีปาร์ตี้กันนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างในการเที่ยวของเราไปแต่ตอนนี้เดี๋ยว สั่งของกินก่อน คิดดีไหม หิวข้าว สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับสารเสพติดอีกแล้วนะครับวันนี้เรามา ไปไหนกันเนี่ยโอ้ตาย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  และแล้วเราก็มาถึง Hyam Beach เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นหาดหนึ่งในเจวิสเบย์นะครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ข้างในครับเขากินข้าวกันอยู่แต่ผม ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ นี่ครับ Hyam Beach Store and Cafe ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่า ข้างในจะเป็นไงบ้างไป กินอะไรบ้างครับนี่
กินเบียร์เบียร์เบียร์ช้างแล้วก็เป็นสิง
โอ้นี่ครับ
กล้องหน้าเนี่ยมันแจ๋วอ่ะ อยากได้บ้างอ่ะ
สลัด สลัดเลยครับชายหาดรอเราอยู่ น้ำใสเห็นยัง
ไม่ได้ลงไป
เฮ้ย
เราใส่ชุดนี้เล่นน้ำอ่ะ
โอ้โหดูดิครับหาดทรายขาวมาก ดูดูน้ำทะเลก่อนโอ้โหตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้โหเด็ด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  เย็นแค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ย
โหเราอย่าไปกลัวดิพี่
โดดเลย
เดี๋ยวผมดูหลังก่อน
โอ้
ใครบอก
พอได้ไหมพอได้ไหมโอ้โหดูน้ำ เชีย เฮ้ยเฮ้ยมีปลาด้วย ไม่ใช่หอย อืมดูน้ำทะเลครับ ยอดกล้วยทอดสามถุงโอ้โห
เรียบร้อย
เปียกเปียกแล้ว โดดเลยโดดเลยโดดเลย โดดเลย น่าเล่นนะ นี่ถ้าพักอยู่แถวๆนี้นี่เล่นวิ่งวิ่งลงเลยเนี่ย
มัน work มากเลยอ่ะมันกว้างมากจนไม่รู้จะ
โหดูมุมนี้ก็สวยเนี่ย อืมมุมโขดหิน ถ่ายรูปสวยเลยอ่ะ สุดยอดเลยครับโอ้โห แต่ถ้าจะลื่นหน้าดูเลยเนี่ยโอ้โหดูตะไคร่ อืม ต้องบอกตามตรงนะครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะฮะโอ้โห ดูข้างหลังครับวิวดูเล่นน้ำน้องมาเล่นน้ำละ <laughs> มันวิ่งลงน้ำไปละ สองคนโอ้โห โอ้โหน่าเล่นมากต้องบอกว่าต้องเข้ามานี่ต้องแบบ ต้องเล่นอ่ะ ดูตรงนี้ครับบรรยากาศที่ที่ถ่ายรูปได้แบบว่า สวยเลยนะ สำหรับใครที่ชอบเป็นช่างภาพ landscape นะ ดูครับตะไคร่ตรงนี้แบบสวยมากนะฮะ สุดยอดสุดๆผมบอกว่าเด็ดเด็ดมากสำหรับรอบนี้ เพราะปกติผมจะมาหน้าหนาวนะหน้าร้อนผมไม่เคยมาเนี่ยมาหน้าร้อนครั้งแรกก็แบบว่า โอ้สุดยอดปกติหน้าหนาวคนจะน้อยกว่านี้เยอะ
เสียงคืนซัดสาด มองเห็นไปสุดขอบ ฟ้า ครับตอนนี้อยู่หาดทรายขาวนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมจะมาดูพาดูใต้ทะเล เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โหอย่างใส อย่างใส เฮ้ยเรามาแล้วระวัง เฮ้ยมันก็มาไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ยอย่างใส นี่นะครับ จาวิสเบย์นะครับผม หาดทรายขาวนะครับ อยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ โอ้ยโคตรใสอ่ะ ไม่ใช่มันเป็นในนี่สาหร่าย ดูดิ อ๋อนี่นะครับ ถ้าใครอยากมานะครับห่างจากในเมืองซิดนีย์แค่ประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วกันครับผม ตอนนี้มาทะเลกำลังสวยเลยนะครับ อย่ารอครับผมหลังโควิดอย่างนี้ทะเลกำลังฟื้นฟูนะครับ แนะนำเลยครับ
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเข้าที่พักก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อที่พักเรามี หาดอยู่ข้างหลังด้วยครับ เราก็ไปเล่นที่หาดดีกว่า ตอนนี้น้องมาลง ตอนแรกผมจะลงแล้ว เนี่ยครับ เราอาบน้ำมาอยู่เลย มันวิ่งลงน้ำกันไปแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกันน้ำกันที่พักดีกว่า
โอ้คู่จิ้นนะครับผม เฮ้ยพวกมึงถูหลังให้กันดิเหี้ย ถูหลังมึงถูหลังให้กันหน่อยถูหลังดิ
ถูหลังสิถูเออถูหลังเออ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้างตรงใกล้ๆกับ Hyam Beach นะครับ เป็นห้างใหญ่เลยแหละ มีทุกอย่างด้วย มีอะไร คือทำไมเรามาที่เนี่ย เรามาหาของกินครับผม นี่ นี่เราก็จะมาช้อปปิ้งกันนะครับ Aldi ตอนนี้เราได้รับมอบหมายภารกิจมาให้ หาเนื้อครับ อันนี้ ribeye Scotch fillet นี่เจ็ดร้อยกรัม porterhouse porterhouse เหนียวนิดนึง อ่าเจอแล้วหนึ่ง นี่เลย Ribeye beef แล้วก็ เอา อันนี้ช้ำไปหน่อย
ถ่ายเลยพี่
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่สวย
ถ่ายไม่เน็ตเลยได้นะผมซื้อให้
อันนี้สกอต
มีไหมพี่สาร
อะไร ใช่ใช่ใช่ กำลังหาอยู่
ปูอัด
รถตอนนี้หิว
ฮะ
หิว
ไอ้ปูปูอัดด้วยเหรอ
ปูอัด
เอาไหมแพ็คหนึ่งไม่แพง เอาไปลองดู
ของดอนเอง
ฮัลโหล
เหรอ
เออ
เนี่ย
ว่า
ตอนเช้าผมลงมาซื้อ
ยัง
เอองั้นผมซื้อนี่ไปแล้วซื้ออะไรได้เราเอาพี่วันนี้ผมซื้อกุ้งมาสองโลครึ่ง
ซื้อเนื้อซื้อเนื้อมา
ไส้กรอกครับ
ประมาณโลครึ่งแล้วก็ไส้กรอกสามแพ็ค เนื้อย่าง เนื้อสเต็ก
เออแล้วผมก็ซื้อ pork rib แบบเดิมที่มันนี่มาแล้ว
อ๋อเออว่าจะถามอยู่เออไม่เป็นไรงั้นเอาที่นู่น ชิง โคโรนาของเรา แล้วก็นี่เลยครับ import จากไทยแลนด์ครับผม ว้าวลีโอก็มี ตอนนี้เราก็มาถึงการซื้อ โหมดเครื่องดื่มของเราวันนี้นะครับ สำหรับเครื่องดื่มของเราวันนี้ก็ Green Label
ตาไหล
อันนั้นแหละ
ผมเข้าสองเข้าออกของ เฮ้ยแจ็คสี่สิบเจ็ดเองเหรอพี่
กินลดราคา
มันแพะถูกเหรอ
แจ็คแจ็คถูกใช่
จากเท่าไหร่อ่ะ
แปดบาทค่ะ
ห้าสิบห้า
มาถูก
ไปเลย เจมสัน ตอนนี้เราก็ทำการซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เราเดินทางออกไปที่พักเลยแล้วกัน จากนี่ไปอีกสามสิบเจ็ดกิโลเมตรขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงว่าเดินทางต่อครับผม เอาละครับเราก็ถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับที่เราเช่าวันนี้ บ้านติดริมชายหาดนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมบ้านกันครับสอง สี่ห้องนอนครับสองห้องน้ำไม่รู้ห้องน้ำเท่าไหร่ สองคาร์พาร์คเดี๋ยววันนี้พาไปเยี่ยมบ้านครับ เชิญเข้ามาเลยครับเชิญ เชิญเข้ามา อ่าเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นชั้นสอง ชั้นแรกครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นแรกกันเลยนี่ ห้องแรกครับอยู่ห้องอยู่หน้าบ้านเลย ดูโอ้โห ป๊าบดูยังไงบ้างครับ ติดกับห้องนอนห้องแรกอ่าเป็นห้องซักผ้าครับ มีห้องน้ำอยู่ด้วย อ่าดูดีครับอาบน้ำได้ด้วย ขี้ได้ด้วย มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะ อ่า ตรงเข้ามาครับฝั่งขวาเป็น living room ครับอืมดูครับ living room ใหญ่มากเลยครับโอ้ มาครับป้าเจอโต๊ะพูลเบลเลอร์ครับ หกขา ตันๆครับห้องครัวเล็กๆนะ ห้องครัวที่นี่จะเป็นห้องครัวแบบ เล็กๆนิดนึง ครับไม่มี hood ไม่มีอะไรก็คือ ไม่เน้นทำกับข้าวครับ ส่วนข้างนอกก็จะเป็น ที่นั่งกินข้าวโซนบาร์บีคิวครับดูข้างนอกอ่า ฝั่งนี้มีเตาบาร์บีคิวด้วย ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเยี่ยมชมข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
เบนก็เบนก็ไปนอนห้องนู้นนี่ มันมีห้องนึง ห้องใหญ่อ่ะพี่นอนแต่นี่กับเท่ก็ได้ พี่คงไม่ถึงห้องหรอกพี่น่าจะอยู่พี่จะอยู่แค่โซฟาแหละ
โอ้โห ขึ้นมาข้างบนมีอีกหนึ่งห้อง living ใหญ่ๆครับผมปัดโทปัดโท มีห้องครัวอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวไป โอ้โห ห้องครัวอยู่ข้างบนครับโอ้โหมีลำโพงเสียบเพลงให้ฟัง เนี่ยมีฮงมีฮูดอะไรให้หมดเลยอ่ะ
ไม่แล้วตรงบาร์บีคิว อยู่ข้างล่างพี่
เออบาร์บีคิวอยู่ข้างล่าง ไปเราไปดูห้องนอนนะครับ ห้องใหญ่มาก มีห้องนอนแรกเตียงสองชั้น โอ้โหห้องน้ำนี่ไงโต๊ะ เปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลยแค่ ฮะ
ได้แล้ว
เยสอันนี้อีกห้องนึงโอ้โหห้องนอนสวยครับ มีทีวีให้ด้วย มีระเบียงสุดยอด แหลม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 อุ้ย เฮ้ยมีห้อง
อันนี้เหมือนเจ้าของบ้านเลยนะ
เอออันนี้เหมือนห้องเจ้าของบ้านเลย นี่ครับ walk in closet เขา แล้วก็ เป็น master room ครับมีห้องน้ำอืม แหลมเนี่ย โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่าครับผมหลังจากที่เราเยี่ยมบ้านมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็
ไม้ไม้เดียวเลย
ทำกับข้าวเลยแล้วกัน
ห้องน้ำมีเหรอ
ไปพี่หลานมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนนี่จบเลยนะ
นี่คือกิจกรรมของพวกเรา เว็บ ต้องเว็บ
ทำไมไม่รับล่ะ
ดูครับการทำร้ายร่างกายของผัวเมียคู่นี้ครับ ลงค่ะ ทำร้ายด้วยการเล่น รักบี้ รักจะปี้ ทำไมต้องเคาะด้วย
อ๋อมันเป็นสไตล์การ ทำกับข้าวครับจากเชฟแดนปลาดิบของเรา
อ๋อ แอบปลาแดก
ใช่ครับแดนมาแดนมาแดกเอาไปเลยพี่หมูทอด เรียบร้อยครับผม
นี่ครับหมูทอดของเราวันนี้
เวฟนะเอาไปเวฟอีกรอบนึง มันไม่สุก
เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้ว นะครับดูเมนูของเราวันนี้
ไก่
ไก่ย่างซอสหมักซอสแล้วก็ฝั่งนี้ครับ โอ้โหนี่
รวยแล้ววะ
ย่างเอาเลย
เอาไงดีวะ
ดูเนื้อเนื้อโอ้โห โอ้ยลิปอายชิ้นเบ้อเร่อครับไม่ต้องหั่นครับไม่ต้องหมักอะไรด้วย ไปเลยนะ
ตู้มสองตู้มเองอะ
โอ้โหลึกๆด้วยอ่ะ นิ้วกูน่าจะเกินแบบเล็กหน่อย
เปลี่ยนอันได้ไหม
พอแล้วพอแล้วโดนแล้ว
ดึงฝั่งนั้นดึงฝั่งนั้นมึงอย่า
เฮ้ยพี่
จะลุ่งหรือล่วง
มันไม่มา ผมมึงกิน
จะลุ่งหรือล่วงครับจะลุ่งหรือล่วง
ผมมึงกินไปเถอะ ผมมึงกินไปเถอะ
โอ้ยรอดว่ะ
เฮ้ยรอดรอด
พี่
มึงคิดว่าเตาง่ายข้างบนเหรอเนี่ยข้างบน
ยากกันสัส
เฮ้ย
เนี่ยของกูเมื่อกี้มันจะไปมันดึงไปหมดเลยมันดึงไปหมดทั้งยุดเลย
ไอ้เหี้ยแทบหยุดหายใจเอออันนี้รอดไอ้สารก็เหนื่อย ไอ้สารก็เหนื่อย
ถ้ามึงออกได้พี่สาร
แล้วใครอะพี่เท่
ถ้ามึงเออถ้ามึงได้ก็ไอ้สารก็เหนื่อย
โดนไม่ถึงกูหรอกเชื่อกู
กูว่าไม่เกินสามคนว่ะ
A few moments later.
นอนขนาดนี้ก็ยังยกมือ
ใคร
ต่อไปตามพี่หลัง
กูไปเอาปากกามาดิปุ๊บใครนอนก่อนไม่เขียนหน้าเลยเหรอสักแค่เหรอ
เขียนหน้ากูเลย
พวกมึงง่วงเหรอ
เออ
เออง่วง ใจจะร้องมันเลย
มึงยังไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วงเลย
ง่วง
เธอเหนื่อย
เหนื่อย
เธอยังทนกับคนไม่เอาทางเธอเบื่อไหม
สำหรับ Vlog สานเสพติดคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ส่วนใครอยากกดไลค์กดติดตาม สามารถกดติดตามได้ที่เพจสานเสพติด แล้วก็กด Subscribe ที่ YouTube Channel สานเสพติดนะครับผม ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย